สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่วิดีโออื่นๆนี่ไม่เคยสวัสดีเลย วันนี้เป็นอะไร
วันนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
<laughs>
งานเปิดตัวของ Fotopro
อ๋อ
ขาตั้งกล้องแบรนด์น่าสนใจ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเลือกรุ่นที่เราชอบมาแนะนำน้องๆหนูๆใส่ถุงมาเลยเนี่ยนะเนี่ยเราก็มางานเปิดตัวที่นี่เดี๋ยวงานเขาจะเริ่มเดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เขากำลังเซตงานกันอยู่ถ่ายไล่ไปเลยว่าเขาเอาอะไรมาโชว์บ้างก็จะได้รู้ว่าแบรนด์
หยิบใส่ถุงเลย อืม
Fotopro เนี่ยมีขาตั้งอะไรบ้างแต่เท่าที่รู้มาคือเขาจะมาเปิดตัวขาตั้งกล้องคาร์บอนไฟเบอร์และอินโนเวชันต่างๆของแบรนด์ Fotopro นะคะอันนี้เนี่ยสิ่งที่เข้าตาเราที่สุดคือสีนี้
สีเนี่ยก็จะดึงดูดพี่ก้าวมากๆอะนะ
ไอ้สีนี้สวยดีอะ
เบนรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ทำขาตั้งสีสีเป็นแบรนด์แรก
เออแล้วก็แบบมีมีหลายสีด้วยนี่ก็เป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีแดง
ถ้าเป็นพี่ก้าวจะเลือกสีอะไรเนี่ย
ถ้าในหมู่นี้พี่เลือกสีนี้
อ๋อ
มันดูน่ามันเป็นสีขาวเลยอันนี้ขาตั้งอะไรก็ไม่รู้กล้องวิดีโอแบบมีก้านอย่างเงี้ยเออนี่ไง C5i ที่บอกว่าไอตัว C5i เนี่ยมันจะถูกพัฒนาขึ้น minor change เนาะ
อ๋อ
major change คือเปลี่ยนรูปลักษณ์นิดนึงแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออแต่ตอนตอนนี้คือยังไม่ใช่ อันนี้แค่เป็นตัว
ตอนนี้ไม่ใช่อันนี้
ตอนนี้เขายังประชุมกันไม่เสร็จนะนะ
โอเค
มันสวยดีนะ เป็นว่าเป็นขาตั้งที่ดีไซน์สวยดี
อ่ะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แหละอันเนี้ย
เฮ้ยเขาทำเหมือนมันเป็นละเหมือนมันเป็น texture นะแต่จริงๆมันไม่ใช่
มันเป็นลาย
มันเป็นลายเฉยๆ
ลายถักสานคุณบุ๊คคะช่วยแนะนำที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นิดนึงนะคะ
ไอ้ลายเนี่ย อ่าคาร์บอนตัวเนี้ยเป็นคือคาร์บอนมันจะน้ำหนักเบากว่าปกติกว่าคาร์บอนทั่วไปครับผมแล้วก็แข็งแรงขึ้นเหนียวขึ้นอะไรครับคือ
อ๋อ
คือคนสามารถขึ้นไปยืนเหยียบได้เลยโดยที่คาร์บอนไม่หัก
ทั้งแข็งแรงและ
น้ำหนักเบาขึ้นด้วยแล้วก็ดูหล่อ
น้ำหนักเบา
คาร์บอนดูหล่อขึ้น
หล่อ อ๋อหล่อสู้คุณบุ๊กได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผม
อันนู้นอันนี้อันนี้
อันนู้นอันนี้ต่างกันแค่ตัวนี้จะเป็นสี่ท่อนครับตัวนี้จะเป็นสามท่อนแข็งแรงมันจะแข็งแรงมากนิดนึงคือตรงข้อต่อมันจะน้อยกว่าครับ
ข้อต่อยิ่งน้อยก็ยิ่งแข็งแรงอย่างนี้ป่ะคะอันนี้ราคามายังคะ
ใช่ครับ ยังนะครับผม
ยังไม่มา
ราคาต้องต้องรอหลังเปิดตัวเดี๋ยวจะทราบอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อโอเคราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงนี่เป็นสี่ท่อนหูมันมันดูแบบอ้วนๆ
แข็งแรงเนาะ
ดูเออดูมั่นคงอ่ะ
อืม
ขอยกนิดนึง
เป็นว่ามันแบบมันดีไซน์มาเหมือนเป็นแบบเครื่องจักรเลย
แล้วดูหัวมันดีมันดูแข็งแรงว่าของไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยของมันอะแผ่นเนี้ย
อืม แต่พูดถึง น้ำหนักมันก็เยอะเหมือนกัน
มันก็หนักเหมือนกันเนาะแต่แบบดูลำขามันดิลำขามันไม่ธรรมดาเนี่ย
ลำขา
มันน่าจะดูมั่นคงมากอะ
มันเป็นขาตั้งที่มีการฟิตกล้ามมาอย่างดีอะนะ
ใช่อาจจะกินเวย์โปรตีนนะนะ
<laughs> อ่ะอันนี้มาดูขาที่
ถูกยืดแล้วถูกยืดแล้ว
ถูกกลางแล้ว ใหญ่มากอ่ะ
โอ้อ้วนอ้วนอ่ะอืม
อ้วนเป็นลำแล้วดูฐานสินี่
คนสนใจเยอะเพราะแบบว่าเวลาไปถ่ายนกถ่ายอะไรครับมันจะแข็งแรง
นะ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเบากว่าที่เห็นนะ
เหรอ
เฮ้ยมันไม่หนักอะเนี่ย
ยกได้ด้วยนิ้วเดียวเลยใช่ไหม
นึกว่าจะหนักกว่านี้
เหรอ
เออ ลองถือดูดิ
เออจริงด้วย
ระดับความอ้วนอย่างนี้พี่ว่ามันน่าจะหนักกว่านี้ป่ะ แต่นี้มันก็ไม่หนักเท่าไหร่อะ
อันนี้มันเป็นอะไรเนาะ
คาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานข้างใน
อ๋อพี่ก้าวมันมีภาพถ่ายด้วยไปดูภาพถ่าย
เออ มาดูภาพดีกว่า
ภาพถ่าย อันนี้ก็เป็น ภาพพาโนรามา
อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ฮ่องกง
โดยตากล้องพีรกิจนะคะ
ใช่ sponsor by Fotopro อ๋อ
อืม อันนี้ก็ดูจะเป็นมุมคล้ายๆกับที่เราขึ้นไปถ่ายเนาะ
ใช่ใช่
บน The Peak
นี่ไง The Peak ที่ The Peak โหสวยดีนะภาพนี้
โดยใช้ขาตั้งกล้อง Fotopro นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นตากล้องคนเดียวกันเหมือนกัน
อ๋อ สวยดีนะเนี่ย อืม
อยากไปถ่ายดาวบ้างอะ
อยากถ่ายดาว อยากถ่ายดาว
เอาไอ้นี่ฟาดหัวก็ได้เห็นดาว
เฮ้ยนี่ออร่า ออร่า ออร่า
อันนี้เราจะต้องไปถ่ายที่ทางขั้วโลกใช่ไหม
ฮะ อเมริกาก็มีนะ
เหรอ
ที่เบียร์ไปไอซ์แลนด์ก็มีแม่เหล็ก
อ๋อเป็นเห็นมันมีฟินแลนด์ไอซ์แลนด์
เนี้ยสวยเนอะ
อืมออโรรา
พี่อยากไปถ่ายอย่างนี้มั่งอะออร่า เออหรือออโรรา ออโรรา ไม่ใช่ออร่าขาวพริ้ง whitening มานี่ดีวะเออ
ออร่านั่นชมพู่ เนี่ยมีแบบว่าลำโพง
เออว่ะสร้าง
มีเสียง
สร้างบรรยากาศนะ
เสียงแบบของสถานที่นั้นๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเสียงคลื่น เราก็จะแบบดูแล้วก็จินตนาการ
เสียงน้ำตกป่ะ นี่อันนี้ มีเสียงนกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงนกไงเสียงนก
ฟ้าตรงนี้สวยดีอ่ะ
แล้วก้อนตรงนี้สวยไหม
มันนี่ดีกว่า นี่เงาสะท้อน เงาสะท้อน เนี่ยอยากไปถ่ายอย่างนี้มั่งอ่ะเขาอยากไปถ่ายอย่างนี้มั่ง
นายก็ต้องทรงตัวให้ดีก่อนพี่ก้าวเนี่ยจะมีปัญหากับการทรงตัวนะ
เดี๋ยว ตกน้ำตกท่าไปนี่
เดิน
สวยสวยสวยอยากถ่ายอยากถ่าย
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในงานกันดีกว่าค่ะ เราก็มีคุณบุ๊กมาคอยอำนวยความสะดวก คุณบุ๊กจะอยู่ตามจุดต่างๆ
เราหันหันไปทางไหนก็จะเจอ
เข้าเลยนะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะมารอนานแล้ว จะได้เห็นถึงคุณภาพถึงแล้วก็ประสิทธิภาพความความยอดเยี่ยมของซีรีส์ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้ ว่ามันเจ๋งกว่าแล้วก็มันดีกว่ารุ่นที่ผ่านมายังไงจากผู้เชี่ยวชาญของเราก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้การเริ่มงานของเราในวันนี้เป็นไปอย่างเป็นทางการ ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับมิสเตอร์หลี่ชื่อขัวประธานบริษัท Fotopro ขึ้นกล่าวต้อนรับครับท่านเป็น President of Fotopro นะครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mister Li Zhiguo, the President of Fotopro, on stage, please.
女士们、先生、先生们，萨瓦迪卡！สวัสดีครับ 我们相聚在泰国曼谷国际展览中心，举办二零一四年富多宝新品发布会。
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Fotopro นั้นเนี่ยผลิตด้วยนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ประสานกับการคิดค้นแล้วก็วิจัยมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่มีออกมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆ ปีนะครับพี่พี่ dealer หลายคนคงอยากจะจดสรรพคุณของมัน คนที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดคงจะเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจากคุณไก่คุณธรเจมส์ปรีชา ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Infinity Plus Trading จำกัด ขอเรียนเชิญคุณไก่บนเวทีขึ้นสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ทั้งหมด ขอเสียงปรบมือให้คุณไก่คุณธรด้วยครับ
มันจะมีซ็อกเก็ตหลายอันมาก เรียกเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเคสอันหนึ่งเลย เพราะว่าต่อได้ทั้ง telephoto lens ออกมานะครับ มีไฟ แอล อี ดี ออกมานะครับ แล้วก็ต่อกับขาตั้งกล้องอันเล็กๆได้ด้วย ตัว monopod ตัวเล็กๆตัวนี้ มันติดมาอยู่ในชุดด้วย แล้วก็สามารถทำนี้ แล้วก็กดรีโมทถ่ายได้ Compact High End ที่ชื่อว่า เอส ทรี นะครับ เทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากขา Compact ที่มีอยู่ในตลาดพอสมควร ทาง Fotopro เนี่ยใช้พลาสติก เอ บี เอส ในการผลิต ในการหล่อขึ้นรูปชิ้นงานเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็ม ไอ เทคโนโลยีคือเอาโฟมมาผสมกับพลาสติก เอ บี เอส ทำให้มันมีสีสันที่แตกต่าง แล้วในชิ้นงานหนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถมีได้หลายๆสี มาจับตลาดเป็นในหมู่วัยรุ่นนะครับ ที่ว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นกล้องแล้วอาจจะมีงบประมาณที่ไม่สูงมากแต่อยากได้ขาตั้งกล้องคุณภาพดี จุดเด่นอีกตัวของตัวนี้นะครับ คือมันมีเป็น built-in panoramic plate เหมือนกับเราเอา plate panorama อันหนึ่งมาแปะข้างบน ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูป panorama เนี่ยจะทราบว่าการที่มี panoramic plate แบบนี้เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายรูปมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ ในปีนี้เนี่ย Fotopro ได้ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกระเป๋ากล้อง กระเป๋ากล้องเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ซีรีส์นะครับ อย่างที่ได้เห็นบนเวที ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด แล้วก็เกี่ยวกับจักรยานอะไรก็ได้ ก็ค่อนข้างเหมาะกับชีวิตคนเมืองพอสมควรสำหรับตัวซีรีส์กลางนะครับ มันคือสามารถสะพายข้าง แล้วก็มันเป็นทั้ง backpack bag ได้ด้วย คือเป็นเหมือนกับ slingshot นี่ครับ ส่วนใบสุดท้ายก็จะเป็นใบใหญ่นะครับ ที่เหมาะสำหรับคนที่ มีอุปกรณ์เสริมค่อนข้างเยอะมานำเสนอ Fotopro C ห้า ไอ เวอร์ชันที่ สอง เป็นการต่อยอดออกมาจาก C ห้า ไอ ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทั่วโลก เราดีไซน์ออกมาใหม่ให้มีความสวยงามมากขึ้น จะมีเป็นกราฟิก คล้ายๆกับ backdrop ข้างหน้าอยู่ จุดสำคัญที่สุดนะครับ ว่าขาตั้งจะรับน้ำหนักได้มากหรือน้อย อยู่ที่หัวบอลครับ diameter หัวบอลเนี่ยถูกเพิ่มขนาดความใหญ่ขึ้นมานะครับ ข้อที่สอง ถ้าเห็นจากตรงนี้หรือเห็นจากในรูปเนี่ยมันจะมีเอวขึ้นมาแบบนี้ ตัวต่อไปที่ผมอยากจะ present นะครับ เป็นนวัตกรรมทุกอย่างที่มีใส่หมด material ที่มีอะไรที่ดีที่สุด เราใส่เข้าไปในขาตั้งตัวนี้ T Series เนี่ยเป็นขาตั้งรุ่นที่ top ที่สุดและสูงที่สุดนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Fotopro ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่ดีที่สุด ปกติจะใช้อยู่ที่เกรดเอ่อ สาม เค Material ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ หนึ่ง เค ที่ Fotopro ใช้เนี่ยนำเข้าจาก Mitsubishi ประเทศญี่ปุ่น แล้ว หนึ่ง เค มันดีกว่ายังไง พื้นที่ที่เท่ากันมันให้ความหนาแน่นที่มากกว่า มันรับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า ขาตั้งตัวนี้เนี่ย รับน้ำหนักประมาณสัก ยี่สิบห้า กิโล หรือว่าตัวผมหนักมันสัก เจ็ดสิบ กิโลก็ คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ คิดว่าไม่มีปัญหา hard case ที่ให้มาเนี่ยหลายคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมมันต้องเป็น hard case แบบนี้ คือนอกจากจะใส่ขาตั้งกล้องแล้วเนี่ย เรายัง adapt มาใส่เป็นเป็นเลนส์ได้ ผมบอกบอกเลยว่าโรงงานที่ผลิตเคสตัวนี้เนี่ยเป็นโรงงานที่มีคุณภาพสูงมาก ผลิตในประเทศไต้หวันนะครับ ใช้ตัวนี้แทนกระเป๋าใส่เลนส์ได้ โรงงานที่ผลิตเคสตัวนี้ให้ที่ประเทศไต้หวันนะครับ คือผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ Ferrari ด้วย T Series กับอุปกรณ์เสริมที่มากับ T Series เนี่ยเป็นสินค้าสูงที่สุดที่ Fotopro ภูมิใจนำเสนอ
จริงๆแล้วตัวที่ผม test T Series เนี่ยนะครับยังเป็นตัว prototype อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ feedback ไปทางคุณเจสันอยู่บ่อยๆนะครับว่ามันมีควรอะไรต้องต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็ได้ได้คุณไก่มาเป็นคนที่ประสานงานให้นะครับว่าเอ้ยช่างภาพเราใช้แล้วมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ
ผมก็จะ feedback กับทาง Infinity Plus
อ๋อนี่แสดงว่าคุณวรานได้มีโอกาสใช้เจ้าซีรีส์ใหม่ก่อนที่จะออกผลิตออกมาอย่างเป็นทางการ
ตลอด จริงๆ แล้วต้องบอกว่าใช้ตัว prototype ตั้งแต่ สองปีที่แล้วแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าคือเขาอาศัยมันพัฒนานานจริงนะครับ
โอ้โห ครับ
คืออย่างที่บอกว่าค่อยๆ แก้จุดดีจุดด้อยไปเรื่อยๆเสริมมาเรื่อยๆ
ฮะ ครับ
พอใช้ไปสักประมาณ สี่ห้า เดือนคุณไก่ก็จะกลับมาแล้วว่ามี feedback อะไรอีกไหมนะครับแบบช่วยช่วยเติมให้หน่อยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วคุณเจสันก็มาแล้วก็มาคุยว่ามันควรจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะผมเองก็จะใช้ขาตั้งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยคืออย่างที่บอกว่างานถ่ายภาพมีทุกเดือน
ฮะ ครับ ฮะ
แต่คือคราวนี้เวลาออกไปใช้มุมันหลายสถานการณ์มากนะครับ
ก็จะเจอข้อแตกต่างกันออกไป
จริงๆ ก็ทำพังไป สาม ตัว
ครับ
<laughs> จนจนเหมือนกับไม่มี edition มาเรื่อยๆนะครับ จนตัวสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างจะเกือบลงตัวแล้ว
ครับ
ก็ก็ไม่ค่อยพังละ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเราผมใช้ก็ตั้งแต่เลนส์วายน้ำหนักกิโลหนึ่งนะครับ จนไปถึงเลนส์ super tele หนัก ห้า กิโล หก กิโล เมื่อวานได้จับครั้งแรกประทับใจมากนะครับ
ครับ
จับเรื่อง
อืม
material ปุ๊บ ดูเรื่อง anodize กับการเรารู้สึกภูมิใจเล็กๆ ว่าเราเราบอกไว้ว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
เราเป็นส่วนหนึ่งครับ
แล้วก็ก็เขาก็ปรับปรุงมาจริงๆก็ต้องขอบคุณ
ฮะ
Fotopro ที่ที่รับฟังช่างภาพจริงๆนะครับ
ครับ
คือเสริมแกนตรงกลางมาให้ หรือทำปุ่มล็อกที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะประทับใจมาก
แต่ถ้าไม่มีปัญหาแล้วมีคนร้องเรียนมานี่ต้องโทษคุณวรานะฮะ
ผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ดูปุ๊บเนี่ยต้องเรียกว่าใช้คำว่า perfect ดีกว่า
ครับ
นะครับ ใช้คำว่า perfect ว่าแทบจะไม่มีข้อเสียเลย
อืม
ในตอนนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกต้องเป็นใช้เวลาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าจากการวิวัฒนาการใช้มาสองปีเนี่ยกว่าจะเสร็จตัวเนี้ยผมคิดว่า
ครับ ครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ที่มันที่ปรับปรุงไปเรื่อยๆ น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดี
คือเมื่อกี้
ทำเป็นรายการทีวีเนี่ยนะ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูงานเปิดตัว Fotopro ไปแล้ว คราวนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ Fotopro เรามาที่ Fotopro ทำไม คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าอันนี้เป็นแบรนด์ขาตั้งนะลืมบอก
อืม
คือขาตั้งกล้องนะ คือเรารู้สึกมันมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับมือใหม่ แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เฮ้ยมันน่าสนใจ คือสมมติว่าคุณจะซื้อขาตั้งอ่ะเฮ้ยลองพิจารณาแบรนด์นี้ด้วยดีไหม
อืม
เราก็
เป็นตัวแทนใช่ไหมเนี่ย
เป็นตัวแทนของ Fotopro นะคะ
<laughs> พิจารณาหน่อยนะคะ
ฉันคือดิฉันไม่ได้อะไรจากเขาเลยนอกจากเอาของเขามาขายอะนะ
เออ เออ
แต่คือเราจะบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคือเหมือนกับว่าตอนเราก็นึกถึงตอนที่เราเล่นกล้องใหม่ๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ขาตั้งอะแต่เราตังค์น้อยอยู่ตอนนั้นน่ะแล้ว
อืมอืม เรายังไม่รู้ว่าเราจะจริงจังแค่ไหน
เพราะเราเราก็เลยมองหาแบรนด์ที่มันราคาถูกแล้วก็เฮ้ยขามันดูมั่นคงระดับหนึ่งอย่างงี้ไงซึ่งเราก็เลยเฮ้ยแบรนด์นี้น่าสนใจคือถ้าตอนนั้นเรารู้จักแบรนด์นี้นะเราก็คงซื้อแบรนด์นี้นะพูดถึงแต่นั้นเราไม่รู้ไง
ใช่ เบนรู้ว่าพี่ก้าวจะซื้อเพราะอะไร เพราะมันมีหลากสี
มันมีอยู่รุ่นนึงมันมีสีฟ้าสีเงินสีส้มสีเขียว
สีส้ม เขียว
พี่จะซื้อสีเขียว
<laughs> ทำไมอ่ะ
สวยอ่ะ
หรอ
อืมมันมีรุ่นที่เราจะแนะนำอยู่เดี๋ยวเรามาดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างมันจะมีรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นกลางแล้วก็รุ่นกลาง คือไอ้อันเนี้ย
ไอ้กลางกับกลาง
คือคืออันนี้เนี่ยมันมีอยู่อันนึงที่มันมีฟีเจอร์ที่เหนือกว่ากลางแรกนิดนึง
ยังไง กลางแบบกลางๆกับกลางแบบเจ๋งๆเล็ก
เอาอย่างนี้ก็ได้อะ อย่างนี้ เออเล็ก
กลางแบบกลางๆ
กลาง แล้วก็กลางแบบดีๆ
เออกลางดีๆงงเว้ย
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันมีรุ่นอะไร งงใช่ไหมครูก็จะงงเงี้ยแหละ
เออ ไปดูดีกว่าปะปะปะ
ที่ไอพูดถึงเนี่ยมันคืออันนี้
อ่า นี่ก็คือรุ่นเล็ก
อันนี้เป็นรุ่นเล็กที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจมันคือ Fotopro X สี่ ไอ อันเนี้ยก็มีหลายสีเหมือนกันนะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสีแตกต่างกันมีสามสีรุ่นนี้อ่ะซึ่งพี่รู้สึกว่าสีนี้ก็สวยแล้ว
มันดูแบบเมทัลลิกออกม่วงๆนิดๆป่ะ
เออมันออกม่วงหรือเราโดนไฟหลอก
เออ
เออแต่มันก็สวยดีแล้วมันก็น้ำหนักเบามันเป็นอลูมิเนียมผสมแมกนีเซียมซึ่งข้อดีของมันก็คือเบาแล้วก็เล็กอันนี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของมือใหม่ได้เพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ห้ากิโล
ห้ากิโลเชียวนะ ก็คือใช้กล้องนี่เป็นที่ แล้วก็มีเลนส์
ใช้ เจ็ดร้อย ดี ติด สิบ ยี่สิบสอง เข้าไปอะสมมติเราก็เอาอันนี้ไปถ่าย twilight คือมันเหมาะกับอะไรพี่ว่านะมันโอเคมันเหมาะกับมือใหม่อาจจะแบบอยากได้ขาตั้งเอามาถ่าย twilight หรือว่าพวกที่เขาแบบว่ามีขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากได้เล็กๆบ้างพกเอาไปเที่ยวง่ายๆบ้างอ่ะไม่มีใครอยากแบกขาหนักๆไปเที่ยวถูกปะก็อ่ะพกไปง่ายๆเล่นๆ
อ่า เนี่ยแล้วเวลาพับนะ มันจะแค่นี้เองมั้ง มันจะใส่กระเป๋าได้เลย
เออไหนลองลอง หมดเวลาพับเนี่ย
อันเนี้ยเป็นชอบมากเลย ได้แล้วสั้นแค่นี้เอง
อ่ะ มันก็จะสั้นแค่นี้พก
นี่เอง
มันก็คือพกไปไหนง่ายๆสะดวกเบาไม่รู้สึกว่าเป็นภาระมากเกินไป
อืม ใส่กระเป๋าปุ๊บ ออกเดินทางได้เลย
ใช่ใช่อันนี้ก็รุ่นหนึ่งจริงๆอ่ะทุกรุ่นของ Fotopro ที่เรารู้สึกว่าเรามันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทำฟีเจอร์ลึกๆรีวิวว่ามันดียังไงใช้ยังไง
อ่า
แต่ละอย่างเหมาะกับอะไรเพราะว่าขามันรุ่นเล็กขารุ่นกลางมันก็มีวัตถุประสงค์การใช้งานต่างกันมาดูรุ่นกลางแรกกัน
เอฟ แอล เอ ห้าแปดสี่ เอ็น
อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นกลางที่เราบอกแล้วเราก็ขายไปบ้างแล้วเนี้ยมันก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจคือมันเป็นอลูมิเนียมล้วนๆนะมันอาจจะมีน้ำหนักอยู่ระดับหนึ่ง
อืม อ๋อ เออ เออใช่มันหนัก
อันนี้มันรับน้ำหนักได้กี่กิโลอ่ะ
รับน้ำหนักได้ แปด กิโล มีสีดำสีเดียว
ถอดเป็น monopod ได้
อ่า แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย ตัวล็อกเนี่ยก็จะเป็นแบบแปะแปะ
เป็นแบบคลิป เออเนี่ย ใช่ ขาเนี้ยมันเหมาะกับมือใหม่ที่แบบเฮ้ยยังไม่อยากลงทุนสูง เพราะว่าขาเนี้ยสามพันกว่าบาทเองนะแต่แต่ได้
อืม
monopod ด้วยอ่ะ
เออเอองี้ก็ดีสิ
work ก็ work อาจจะหนักนิดนึง แล้วมันก็ดูแข็งแรงด้วยนะ เนี่ยดูลำขามันสิ ไม่ใช่ลำขาฉันนะ หมายถึงว่าลำขาเลยลำขาที่ดูบึกบึน
อ้วน อ๋อ
ไม่ใช่ขาฉัน
แล้วก็มีหัวพาโนด้วยนะ มีระดับน้ำให้ด้วย
อ่ะพอละใช้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เราไปดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่ารุ่นนี้
รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้
สีฟ้า
รุ่นหนึ่งในดวงใจ
ใช่ อันนี้คือ Fotopro C ห้า ไอ รุ่นเนี้ยมันเหนือกว่ารุ่นนั้นนิดนึง ก็ไม่นิดเท่าไหร่ อันนี้เป็นอลูมิเนียมผสมแมกนีเซียม อันนั้นจะหนักกว่า C ห้า ไอ เพราะอันนั้นอลูมิเนียมล้วนๆ อันนี้ผสมแมกนีเซียม
แมกนีเซียมทำให้เบาใช่ไหม
แมกนีเซียมมันเนื้อมันคงเบานะ อันนี้ก็คิดว่าก็เดาไปเรื่อยๆ ถอดเป็น monopod ได้เหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักเบากว่า
เฮ้ยอันนี้ monopod ได้เหรอ
ได้นี่ไงนี่ตรงนี้
อ๋ออ๋อ
ที่เก็บมันก็คือจะเป็นหมุนเอา พอหดปุ๊บหมุนกำเดียวปิดปิดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เวลาหดสั้นสุดเนี่ยตัว C ห้า ไอ อ่ะมันจะสั้นกว่าไอตัว เอฟ แอล เอ อันนั้นอันนู้นมันสั้นกว่าเพราะว่าอันเนี้ยพอเวลาหดเก็บใช่ป่ะเราจะพับขาขึ้นอย่างนี้ มันก็เลยสั้นกว่าได้ แต่อันนู้นอ่ะมันก็เป็นแค่หดเอา center column ลงแล้วก็หดขาขึ้นธรรมดามันก็เลยจะยังยาวกว่า
ด้านนี้รับน้ำหนักได้กี่โล
แปดโลเท่ากัน
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย ราคาแพงกว่า แต่ว่ามันก็มีเหตุผลของความแพงของมัน ซึ่งลึกๆเป็นยังไงเนี่ย เรามีรีวิวแน่ๆ วันนี้ก็มาแนะนำ Fotopro มือใหม่หลายๆ คนที่อาจจะยังไม่รู้จักของเขาก็น่าสนใจทีเดียว
ลองเก็บไว้เป็น choice ในการพิจารณานะจ๊ะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าตัว C ห้า ไอ เนี่ยจะปรับโฉมใหม่ด้วย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงปรึกษากันอยู่ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ประชุมกัน
มันมี prototype อยู่ตรงนู้นน่ะ
อันนี้คือรุ่น prototype
รุ่น prototype ของ C ห้า ไอ
ลำขาที่อวบอ้วน
อันนี้
แกะได้
เข้าใจว่าเป็นขาตั้งสำหรับส่องดาวแน่ๆ
เหรอ ฉันขอบายแล้วฉันไม่ถึง
นี่นายอยู่แค่ข้อที่สองของมันเองนะ
เขาถามว่าจะเอาไปรีวิวไหม แล้วก็ตอบปฏิเสธ ยังเกรงใจ ไหน prototype อยู่ไหน
นู่นนู่นอยู่นู่น
นี่
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
ตัวนี้ โอ้โห มีแบบลูกเล่นด้วยนะ มีดีไซน์อย่างนี้นะ
อันนี้เป็นแค่แค่ตัว demo นะ ยังไม่ใช่อะไร
อ๋อเหรอไม่ใช่ดีไซน์ใช่ไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้อันนี้ จะออกมาเป็นยังไงสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้
แต่มันดูไฮโซนะ ดูปุ่มบิดก็ดูงานละเอียดเรียบร้อย
เอาเป็นว่าลึกๆ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ในวิดีโอถัดไปที่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่เร็วที่สุดที่เราจะทำได้
แบรนด์ Fotopro ใช่ไหม มันก็เป็นแบรนด์ที่ <laughs> เรายังไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยว I Love เนี่ยก็จะเอามารีวิวให้ดูว่ามันเจ๋งยังไงมัน
ใช่แต่เราก็มาแนะนำ มันมีอะไรดีถึงควรจะเลือก
เออ ใช่
งั้นก็รู้จัก Fotopro ไปก่อนแค่นี้
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ ค่อยติดตามกันอีกที อย่าลืมมาช็อปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป นะคะ ซื้อของพวกเราเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่อุดหนุน iLoveToGo มาตลอดนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยคุณปั้นสวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้ามีปัญหานิดหน่อยรถรถรถตาย
คุณเปิ้ล ไม่ได้เจอกันเลย
คุณเปิ้ลเมื่อคืนส่งเมลมาดึกมากเลย
เมื่อคืนอ๋อ
ใช่ไหม
ยังไม่ได้นอน
นอนดึกมากเลย
อันนี้ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอยู่ค่ะ ถ่ายอยู่
เลนมาเหรอ เรารีวิวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะไฟจะมีจะตัดตอนไหนอะ
ไม่รู้คุณเปิ้ลวันหนึ่งมันต้องเสร็จอะ
โอ้โห
Infinity ใช่ไหมไม่
สิ่งที่เราจะมาขายในวันนี้คืออะไร มันคือไฟ Aputure Amaran
หวังว่าจะออกเสียงถูกว่ามันคือ Aputure Amaran
Amaran